มาดิ มาดิ อุ้ยเหี้ยอุ้ย เฮ้ย โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะไปเล่นเกม Minecraft กันในมินิเกม Skywars นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวลดเสียงก่อนนะครับ โอเคลดเสียงก่อนสิ โอเคนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ทำบั๊กก่อนนะครับ ทำบั๊ก ดูจะโดนเตะหรือเปล่า ทำบั๊ก เฮ้ย เฮ้ย ทำบั๊กดิลูก ต้องได้ อ่ะ ชิบหาย โอเค ไม่ต้องทำแล้วกัน โอเค ศูนย์ โอเค พาดอีกนะ เชี่ยกับตก ตกไปซะ เอาไม่ตกอีก ชิบหายละ โอ้โห พันนี่ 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 มาสิ มาสิ สุพีม มาสิ สุพีม สุพีมกลัวตก ชุบ ชุบ มาดิ เอายิงคืนบ้างนะ มาดิ ชุบ หลบ ปึ๊บ หลบซ้าย หลบขวา หลบซ้าย หลบขวา หลบซ้าย หลบขวา มึงมา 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 ตกนะ ตกนะ ภาพนี่ ตกนะ ตกนะ บวกแม่งดิ ผมขอโทษครับ ขอโทษ มาดิ มา ก็ยิงกูจังเลย ยิงกูจังเลย ยิงกูจังเลย ยิงโดนบ้างไหมเราอะเฮ้ย โดนไหม โดนบ้างไหมเราอะโดนบ้างไหมเราอะ เฮ้ย เหี้ย เจ็บ เฮ้ย ลูกโนแม่งเยอะจังเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยโตกเป็นยังไงล่ะทุกคน พี่เนี่ยมันโนหนึ่งนะครับ น้องๆ โนหนึ่งนะครับ ไม่หนอ แม่งก็ยิงอยู่ตั้งนาน เสียงผี แสดงว่ามีคนอยู่แถวนี้ นั่นไงโอ้โหเฮ้ย ไม่เป็นไร ทำบั๊กไหมอันนี้ ทำได้ปะวะ เอ้ยเอ้ยได้โอเค สิวๆดีเราเตรียมต่อแบบนี้ไปเลย สิวๆอะครับ สิวๆอะครับ มาเดี๋ยวลูกเกมนี้มา โอ้โห โอเค อุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ย นี่โอ้เกินทำสภาพนี่ เอาจริงละเอาจริงละ กดเสียงดังไหมวะ ขอโทษ ขอบคุณที่ต่อให้นะ โดนกูแน่ มึงโดนกูมึงโดนกูแน่โดนกูแน่โดนทุกเม็ดน้องๆโดนทุกเม็ดอันดับหนึ่งอันดับ หนึ่งโอ้โหเซิร์ฟ เป็นไงอยู่แล้วอันดับหนึ่งอะครับ อยู่แล้วอะครับอันดับหนึ่งของประเทศเป็นไงล่ะ ที่ไหนกันหมดจ้า อยู่ตรงกลางหรือเปล่า โอ้โห อันดับหนึ่งประเทศเจอสภาพนี้ก็ไม่ไหวนะ เฮ้ย ก็ดีดีครับ
Hello, motherfucker.
เฮ้ยทำไมมึงใส่เสื้อเร็วจังวะ ฮะ อ๋อมันโปร ไอ้ห่า ว่าแล้วใส่เสื้อโคตรเร็วโดนมัน เออมันโปรครับ ก็แบบชนะแบบงงอะนะ มาดิ มาดิอันดับหนึ่งของประเทศอะ โอเค10 วิ พวกนี้ทำบั๊กไม่ได้วะ โอเคเราจะต่อไปนู่นนะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมยังไม่รู้ เดี๋ยวตกหนึ่ง ไปจิบหายละ โดนเล่นหน้าอะไรเดี๋ยว
<laughs> Yeah, boy.
อ๋อ ยังโดน ดีนะ ดีนะอันดับหนึ่งของประเทศอะ ถ้าไม่งั้นตายไปแล้ว เป็นไงถ้าไม่งั้นตายไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรกันนี่ เราจะ เรื่องระเบิดแกมาแล้วอะ ต้องรีเจนซี่เอาระเบิดทำไม อาจโดนแบนได้อย่าทำดีกว่านะ What นี่ what โอเค โห3 วิยังนานนี่ ฮัลโหลเพื่อนสวัสดี โดนแบนกันไปยาวๆสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับว้าวว้าว โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อยสุพีม รอเพื่อนมันต่อเลย อุ้ย เฮ้ยมันจะตีกูตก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  แต่ไม่ได้แดกหรอกพูดแค่นี้แหละไม่ได้แดกหรอกนะ อะไรมาจุงมาจีจีอะไร มันยังไม่ชนะเลยมันอย่าเพิ่งจีจีโหล เพื่อนกูตายยัง จี <laughs> เรียบร้อยดู เดี๋ยว ชึบชึบเฮ้ยข้างล่างมีประเด็นจังหวะนี้ ต้องเกม ต้องเกม ไปตีไม่โดนตีไม่โดนตีไม่โดนโอเคแตกสอง แตกโอเคหมด หมดหรือเปล่า โอ้โคตรเยอะคนอ่ะ เฮ้ยข้างบนคนนึงเห็นละ อะไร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  มึงจะเอาบ่ล่ะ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 เราว่าทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้องชายพี่ ฮะจะเอาเราว่ามาดักพี่โถ่เลย พี่ยืนรอบคอบไง อยู่แล้วไม่นอกโอ้ยข้างล่างคนนึง แน่เห็นละเห็นละ เดี๋ยวคนที่ง่ายๆก่อนละกัน ก็มีคนง่ายๆสุดหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันพวกกันนี่ว่า ปุ๊บ ปุ๊บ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  ปุ๊บแตกหนึ่ง ปุ๊บเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังปุ๊บปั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 ๊บเอ้ยกูติดบักติดบักติดบัก
What the fuck?
ตายกูติดบักนี่แหละ มาดิมึงมามึงมาดิมึงมาดิโอ้โหกูตายกูติดบักอะ เมื่อกี้เนี้ย ดูดีคิว8ตัว โอ้เกินทำแบบนี้ เซิร์ฟแม่งถ้าเมื่อกี้ไม่ติดบักนะ โอ้เกินทำแบบนี้มาอีกเกมมา แม่ง ชอบให้หัวล้อในพวกนี้ โอ้ไม่ไหวเลยทำสภาพนี้ งั้นหน้าที่หนึ่งไปแล้วเมื่อกี้น่ะ ติดอะ มันติดอะเมื่อกี้นะ เป็นเพราะเล่นเก่งเกินแล้วมั้งจีมันก็เลยแบบว่าทำบั๊กขึ้นมา ให้คนเก่งๆแบบติดไง แหมหนอ ต้องชนะตอนนี้ต้องชนะอะไรกันนี่ โอเคมา โอ้โหยังมันกระตุกชิบหายเลย จะโดดล่วงอีกไหมเนี่ย แน่มีธนูด้วยว่าเอาแม่งดิ สัตว์ กูจะวัดธนูกูใช่ไหม โดดทุกดอกเลยเว้ย มาดิมาดิอุ้ยเหี้ยเฮ้ย เฮ้ย
What the fuck?
อะไรวะ What the fuck What the fuck What ทุกคนตอนแรกผมอยู่นี้ แล้วมันเอาเบ็ด เกี่ยวไปตรงนี้ลงไปได้ไงฮัลโหล มันตั้ง3บล็อกนะเฮ้ย เฮ้ยเบ็ดมันไว้ตีมันก็ต้องมาฟากนี้สิทำไมมันหล่นฟากนู้น ดูนะ โปหรือเปล่า เฮ้ยไม่ ผมไม่ใช่ละตามสภาพนี่ ว่าบักวะ โอ้จบละ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊าย